เอาให้เสร็จ ศาสนาพุทธไปได้ศาสนาพุทธ
ถิ่นกำเนิดอิสราเอล
นักเรียน ยังไม่โทรศัพท์ยังไม่เสร็จ
ไหนอิสราเอลอยู่ไหนโอ๊ตอยากเขียนได้ไหม
นักเรียนต้องช่วยกันหานะต้องเรียนแบ่งในกลุ่มนะอย่าให้เพื่อนทำคนเดียวนะใครหาใครเขียนก็แบ่งไปนะ
หลักธรรมล้างล้าง
ล้างบาป ล้างบาป
ล้างบาปก็
ใครได้อิสระ
ก็
ต่อไป นักบวช นักบวช นักบวชค่ะนักบวช
ผมเขาบอกแบบนั้นว่ามันไม่มีขีด
นักบวชเร็ว
มั่ว
เอาแล้วไปก่อนนะติดไม่ตรงนะ นักบวชอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ที่จะเป็นนักบวช
มันไม่ฮินดูทำไมไม่ออก
บวชพูดได้แล้ว เอาแล้วนักบวชอ่ะ ศาสนาพราหมณ์ที่เธอมันมายุเธอต้องนั่งเธอต้องยืน เออแล้วต้องเรือพอ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูถิ่นกำเนิดแล้วก็ได้ทำอะไร โอเค ต่อไปค่ะศาสนาศาสนา ศาสนา ศาสนา ต่อไปค่ะ หลักธรรม
มาเปิดชั้นเรียนนะคะของคุณครูสุพิชญานะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยวันนี้เจ้าของห้องเรียนนะคะซึ่งเป็น Model teacher นะคะได้แก่คุณครูสุพิชญา ได้ทำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในหน่วยเรื่องศาสนาสากลของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ก็เราดูจบลงไปแล้วเนาะกิจกรรมการเรียนการสอนก็มีสื่ออะไรที่หลากหลาย แล้วก็มีกิจกรรมนะแต่ละขั้นตอน แต่ก่อนที่เราที่เป็น buddy teacher ทุกท่านค่ะจะช่วยกันสะท้อนห้องเรียนให้กับคุณครูสุพิชญา อยากให้ Model teacher นะคะที่เป็นเจ้าของห้องเรียนในวันนี้ค่ะ ช่วยบอก ความรู้สึกที่ท่านได้สอนจบไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าท่านรู้สึกยังไงกับกิจกรรมการเรียนการสอนที่ท่านได้วางแผน และจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นไปตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ไหมหรือว่ามีอะไรที่คิดว่าอยากจะ เพิ่มเติมถ้ามีโอกาสสอนหน่วยเนี้ยในครั้งต่อไปอีกค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็ วันนี้นะคะสำหรับการสอนนะคะก็คือเด็กมัธยมเนี่ยนะคะก็ความสนใจค่อนข้างจะ จะยากนะคะแต่ว่าเราก็พยายามนะคะคือในช่วงการทำกิจกรรมบางครั้งเด็กบางคนก็ไม่ได้ให้ความสนใจแล้วเราก็ไม่ได้ดูเดินดูเลยด้วยความพื้นที่ห้องแล้วก็ด้วยความมันคับแคบด้วยค่ะส่วนในเรื่องของ สื่อนะคะก็ปฏิบัติตาม
สื่อที่ใช้คิดว่าเป็นไปตามที่คิดไว้ไหมว่าเด็กจะเข้าใจสื่อเราแล้วก็เป็นไปตามกิจกรรมที่เราวางไว้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ไม่มีค่ะขอบคุณมากค่ะอ่าลำดับต่อไปนะคะก็จะให้หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการนะคะ คุณครูสิริพรนะคะที่เป็น buddy teacher ได้สะท้อนห้องเรียนในวันนี้จากสิ่งที่ท่านได้สังเกตเห็นตลอดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ
ค่ะก็สำหรับของคุณครูสุพิชยานะคะก็ ในส่วนของด้านแผนการสอน ได้ละเอียดมากค่ะเพราะว่าทุกขั้นตอนได้ระบุ ช่วงเวลาไว้อย่างชัดเจนว่ากิจกรรมนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ทำอะไรบ้างนะคะก็ใช้กระบวนการของ ฟิปป้าโมเดลเนาะเข้ามาจับในแผนการสอน ในเรื่องของ สื่อสื่อเทคโนโลยีที่เอามาใช้กับนักเรียนอ่ะก็มีความเหมาะสมชัดเจนนะคะอธิบายได้อย่างชัดเจนเหมาะเหมาะสมกับวัยผู้เรียนนะคะก็จะมีในส่วนของ ในกิจกรรมกลุ่มอะค่ะกิจกรรมกลุ่มตอนที่ครูแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ยในช่วงของการแจกใบงาน ของการแจกใบงานเนี่ยอาจจะ อธิบายพร้อมกันก่อนอ่าชี้แจงเขาสักนิดนึงว่าเราจะทำอะไรคือเด็กได้มาเด็กทำเลยเรายังไม่ทันอธิบายเนาะเขาก็จะจะงงว่าแบ่งกันตรงไหนในส่วนของใบงานที่เป็นกระดาษก็จะงงแล้วก็จะไม่ได้แบ่งกันว่าใครจะตอบอะไรคราวนี้มันจะไปกองอยู่ที่คนหรือสองคนซึ่งในกลุ่มมีแปดคนเนาะก็จะต้อง ชี้แจงก่อนเริ่มที่จะทำกิจกรรมตรงนั้น แล้วก็ ในส่วนของการเฉลยก็ ดีค่ะ เพราะว่านักเรียนได้มีส่วนร่วมในการตรวจคำตอบเนาะว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูก แล้วถ้าอันไหนที่ครูก็เฉลยไปพร้อมกันเลย
ขอบคุณคุณครูสิริพร buddy teacher มากเลยค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ จะขอให้เป็นคุณครูดีสอน buddy teacher อีกท่านหนึ่งนะคะ ช่วยสะท้อนห้องเรียนของกิจกรรมของคุณครูสุพิชยาเรียนเชิญ
ก็ต้องชื่นชมคุณครูนะครับว่าการจัดการเรียนการสอนก็ เหมือนเป็นธรรมชาตินะครับก็ด้วยความที่คุณครูก็เคยสอนมามีประสบการณ์ในการสอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยเนื้อหาของวิชาสังคมที่เราเข้าใจอยู่ก็เนื้อหาจะค่อนข้างเยอะกว้างมันจะยากหน่อยกับการที่เราจะมีสื่อการสอนที่จะเข้ากับเนื้อหาทุกเนื้อหาเนี่ยก็จะค่อนข้างยากเข้าใจคุณครูตรงนี้นะครับก็ชื่นชมที่คุณครูมี อ่าเป็นเหมือนสื่อเป็นเหมือนนิทานเป็นเหมือนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศาสนาสากลมาให้เด็กได้เหมือนว่าให้เขาได้เรียนรู้นะครับได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับก็ก็ดีนะครับตรงนั้นเนาะแต่ว่าโทรทัศน์อาจจะเบาไปนิดนึงข้างหลังอาจจะแบบเสียงอาจจะไม่ค่อยถึง ก็
เดี๋ยวติดลำโพง
อาจจะต้องติดลำโพงนะครับแล้วก็
ไปทุกห้องได้หมดเลย
นิเวศการเรียนรู้ต้องเพิ่มลำโพง
ในเรื่องของ ใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของการกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็ก็มีเนื้อหาที่ดีนะครับตรงกับกิจกรรมที่สอนตรงกับเนื้อหาที่สอนนะครับแล้วเด็กทุกคนก็ได้เหมือนร่วมกันเหมือนได้ทำอย่างนี้นะครับแต่ในเรื่องของกิจกรรมกลุ่มนะครับเริ่มแรกก็เหมือนกันที่ว่าคุณครูอาจจะต้องชี้แจงนะครับรายละเอียดก่อนว่าในแต่ละในกิจกรรมที่จะให้ทำเนี่ยเด็กจะทำอะไรบ้างนะครับอธิบายขั้นตอนแล้วก็อธิบาย อ่าการการทำ